สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมแม็กครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ Adafruit IO ในการทำการแจ้งเตือนเข้าไลน์ด้วยการใช้ Service IFTTT นะครับ Adafruit IO รองรับการเชื่อมต่อกับบริการ หรือว่าเราเรียกว่า Service นะครับ ภายนอกหลายอย่าง ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาลองทดลองทำปุ่มกดนะครับ แล้วก็จะให้อัปเดตที่ Adafruit IO แล้วก็จากนั้นก็จะส่งข้อความเข้าไปยัง LINE นะครับ ด้วย Service IFTTT เข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ แล้วก็ตัวอย่างนี้ก็ให้เราสร้างปุ่มเป็นสวิตช์กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือก Toggle นะครับ จากนั้นก็สร้าง feed นะครับ ชื่อว่าสวิตช์กดปุ่ม Create ในตัวอย่างนี้ผมก็สร้างไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็กดคลิกเลือก กดปุ่ม next step ที่ตรง button นะครับ ถ้าเป็นเปิดนะครับ เป็น on ผมจะให้เป็นเลขหนึ่ง ถ้าเป็น off เป็นเลขศูนย์ กด create จากนั้นก็ต่อวงจรในโหนด เอ็ม ซี ยู ของเราตามนี้นะครับ ขาหนึ่งต่อกับกาว แล้วก็ขา ดี หก ต่อกับสวิตช์อีกขาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลย จากนั้นก็ดาวน์โหลดโค้ดตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Copy ใน Arduino ไอ ดี อี นะครับ คลิกขวาวาง จากนั้นก็ให้แก้สองค่าเหมือนเดิมนะครับ ค่าของ Wi-Fi กับค่าของ Key ของ Adafruit แล้วก็กดปุ่มอัปโหลดนะครับ เปิดดูใน Serial Monitor แบบนี้ก็แปลว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาดูที่ Adafruit IO นะครับ ลองกดที่ปุ่ม ลองกดปุ่มดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเรากดปุ่ม หน้าแดชบอร์ดของเราก็จะมีการอัปเดตนะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่เมนู Service นะครับ เลือก IFTTT เข้ามาที่ Service เลือก IFTTT แล้วก็กด Connect นะครับ เลือก Connect แล้วก็จะมีให้ Authent นะครับ ก็กด Authent เพียงเท่านี้เราก็เชื่อมต่อกับ IFTTT ได้แล้วนะครับ ก็ขั้นต่อไปเราก็จะสร้างสร้างเหตุการณ์นะครับ เมื่อปุ่มถูกกดเนี่ยให้ส่งข้อความไปที่ LINE ก็เข้าไปที่เมนูด้านบนนะครับ เลือกปุ่ม Create ตรงรูปไอคอนเรานะครับ เลือก Create ตรงนี้ การใช้งาน IFTTT ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะกำหนดเหตุการณ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการ trigger นะครับ อันนี้ก็คือ if ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้ก็คือ เหตุการณ์นี้ก็คือ เหตุการณ์ที่มาจาก Adafruit นะครับ เราก็search หา Service Adafruit เจอแล้วนะครับ กดคลิกเลย เมื่อ Monitor Feed นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เลือกตรงนี้ เราก็จะโหลด feed ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่า feed ที่เราสร้างไว้เนี่ย ก็จะเข้ามาลิงก์กับตัวนี้โดยอัตโนมัติ ตัวอย่างนี้เราก็จะเลือก feed ที่ชื่อว่า Switch เมื่อมีเหตุการณ์ก็คือ equal นะครับ ก็คือเมื่อเท่ากับ หนึ่ง นะครับ เมื่อเรากดปุ่มแล้วเป็นอยู่ในสถานะ on นะครับ สีเขียวก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง ตามที่เราจะตั้งค่าไว้ จากนั้นก็กดปุ่ม create trigger นะครับ เมื่อเรามี trigger แล้วนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ แล้วจะให้ทำอะไร กดบวกนะครับ จะให้ติดต่อกับ Service ที่ชื่อว่า LINE เลือก LINE นะครับ กด connect ก็จะมีให้ยืนยัน ก็เป็น username กับ password ของ LINE เรานะครับ เลือก agree ใน LINE ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาใน LINE นะครับ ว่าเรามีการเชื่อมต่อกับ Service นี้อยู่ จากนั้นตรงเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ก็คือจะมีการส่งข้อความไปที่ LINE กดปุ่มนี้นะครับ เลือกกลุ่มที่จะส่งไปนะครับ อย่างนี้ผมเป็นกับ LINE Bot นะครับ ถ้าใครอยากจะเพิ่มตัวแปรอื่นก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีรูปอยากจะส่งรูปเพิ่มเติมก็ใส่เป็น ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ แล้วก็กดปุ่ม Create Action แล้วก็กดปุ่ม Finish ตอนนี้ก็จะบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ดูในหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ผมจะลองกดปุ่มหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวปิดก่อน เมื่อผมกดปุ่มนะครับ สักแป๊บหนึ่งก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมา อ่า เห็นไหมครับ เนื่องจากเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ การที่เป็นเหตุการณ์ trigger เนี่ย จะมีการหน่วงเวลา เดี๋ยวลองกดอีกครั้งนะครับ กดปุ่มเปิด อ่ะ มาแล้วนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ เมื่อกี้ สามสิบเก้า อันนี้เป็น สี่สิบ ประมาณ หนึ่ง นาที ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ หวังว่าคงทำกันได้ทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ